น่ากลัวกว่ากระเช้า
ไม่พี่ดีนะที่เรามีผู้ชายมาด้วยอ่ะ
เหนื่อย
ใช่ใช่
เขาจะช่วยเราได้ใช่ไหม
อุ่นใจใช่ไหมให้เราอุ่นใจ
ถ่ายภาพเราดมยาดมแล้วเนี่ย
โอ้ยดู
ภาพนี้มีคน
ไม่อย่างน้อยเราก็อุ่นใจไงคะ
ดูบันไดไต่ขึ้นอีกสิ
โอ๊ยตาย
นี่นักโทษฆ่าข่มขืนแน่นอน
อุ้ย
โทษไต่
ตายแล้วดูบันไดมันอ่ะ
โอ้โห
กี่สูง
ทำได้ยังไงเนี่ย
ก็ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ต้องเดินเท่าไหร่999
ให้เราเดินตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่เดินอันนี้ไอเบียร์จะให้มาเดินอันนี้ตายแล้ว
อันนี้ไว้ซ่อมท่
อ
ยอดภูเขาเลย
ระเบียง
อันนี้ไว้ซ่อมงานระบบ
พวกนักปีนเขาหรือเปล่า
no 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 เอาไว้ซ่อมงานระบบ
จ้าเห็นแล้วค่ะ
โอ้
กรีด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 วิดีโอ คิดไม่ไหว
เดี๋ยวเขาว่าเอา
ดูดิดูดิสุดยอดอ่ะ
สุดยอดมากคนจีน
เมื่อกี้เจนก็ถามว่ากระเช้าเนี่ยมันสูงจากพื้นกี่เมตร
ไม่มีใครตอบ
ไม่มีใครตอบเลย
ไม่เขาบอกว่า
โอ้ยจะถึงแล้วใช่ไหม
เห็น ขึ้นจากในเมืองไอ้เราก็คิดว่าเตี้ย
เราก็คิดว่า
ที่ไหน
เตี้ยขึ้นจากในเมืองถึงยอดเขาเราก็คิดว่า
ได้
เจอ station แล้วล่ะ
มองข้างหลังไปสิ
ไป
สวยมาก
นี้อีกไม่ไหวแล้ว
สวยมาก
สวยมากสวยมาก
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นกัน
อย่าพี่อย่าเอียงมาทางนี้
น้องน้องอย่ามา
อย่าล้ำเส้นพี่อย่าล้ำเส้นช่วย balance หน่อย balance หน่อย
เดี๋ยวกระเช้ามันตีลังกามันตีลังกาใช่เดี๋ยวมันตีลังกาน้องไปอยู่ทางนั้น
สวยมาก
กินมากแล้วพวกพี่เขาจะไหวกันไหม
ตอนก่อนขึ้นยังรักกันอยู่เลยนะน้องไม่ต้อง
อย่าให้มีผู้ชายหลายคน
เดี๋ยวมันตีลังกา
ปรากฏคุณแม่พี่ผู้หัวเราะกี่กัน
ไม่ดีนะไอเบียร์ไม่หลงไปอันนั้นอะ
ถึงแล้วเห็นแล้ว
เย้
เรารอดแล้วอ่ะโอ้ยเรารอดแล้ว
โอ้
รอดแล้วพี่เปียชีวิตกลับมาแล้ว กินได้แล้วค่ะ
โอ้ชันมากชันมาก
ระวังหัวหัวหัว ระวังหัว
ยอด
那走吧。啊，这啥来着呢？
哎，那再进造楼比好比好了，知道吗？真的好好啊！
โอ้โหสูงมากเลย สูงมากมาก
ยอดนี่เขาเรียกสุดยอดจริงๆเลย
โอ้
ออกเสียงจะได้หายกลัว เขาพวกทหารเวลาเขาโดดหอเขาร้อง เขาจะ จะหายกลัว ถ้ากลัวนะร้องอยู่เลยนะ
ทั้งสูงทั้งหนาวทั้งเย็นโอ้โห สุดยอดจริงๆสุดขั้วนะ
ถ้าไม่มาเที่ยววันนี้นะต่อไปจะไปคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง คุยไม่รู้เรื่องเลย
สุดยอดจริงๆโอ้โห เย็นเฉียบ เย็นเฉียบ
ส่งพี่หลอกหาพี่หน่อย
อันนี้ใครโยโย่พี่โยโย่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
มาพี่ค่ะ
โอ้โหหนาวมากครับหนาวมากเย็น สุดขั้ว สุดขั้วจริง โอ้ หนาวเย็น สุดๆฝนตกอีก โอ้โห เย็นมาก โคตรเย็นเลยอ่ะ ฝนลงอีกนะถ้าฝนไม่ลงก็น่าจะดีกว่านี้หน่อย
ฝนลงจะสวยกว่านี้
ครับ โอ้ยเย็น สุดๆเย็นสุด
มือชาหมด
ๆเย็นสุด
เยี่ยมสุดยอดสุดยอดนี่ละเขาเรียกสุดยอด
ๆเปิดหน้าด้วยนะ
ฮะ
เปิดหน้าด้วย วิดีโอครับวิดีโอ
เอ๊ะ
เดี๋ยวภาพบรรยากาศ
หนาวหนาวหนาว
นี่นะเขาเรียกว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ
สุดๆ เอ้าลืมถ่ายสาว
โอ้ตั้งเลย ไปเลย
เฮ้ย โอ้โห สุดยอด สุดยอดของโลก
ภาคด้วยสิ
สุดยอดของโลกสุดยอดของโลกเนี่ยกำลังอัดอยู่
เสียง
คุยอยู่ มันหนาวปากมันสั่น
นี่แหละ
ปากมันสั่นโอ้โห
เขาคิดจะกูดเมืองไทยนี่ชิดซ้ายไปเลยนะครับพี่น้อง
เทียบไม่ได้เทียบไม่ได้นี่สุดยอดของประเทศของโลกแล้วเนี่ย
สุดยอดของโลกเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห สุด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 
เฮ้ยนี่ฝนมันตกอยู่นะครับ เนี่ยขนาดนี้นะครับฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ
โอ้ โห ดูดิ
ถ่ายรูปพวกเมฆนี้
ไม่ถ่ายวีโออยู่
ยังไหวอยู่นะครับยังไหวอยู่นะครับ
โอ้ โห เย็นเย็นมาก โยวิโอคอวิโอคอ
วิดีโอคอ
เก็บภาพไว้ก่อนอ่ะพวกเราไปไหนอะ นู่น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 
อันนี้มาตัดพวกเราได้ยังไงเนี่ย
บอกมือหน่อยวิโอคอ
ส่งเสียงหน่อย
เสียงหน่อยสู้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 
ขอสู้โว้ย
สู้สู้
สู้ไม่สู้
ป้าสู้อ่ะป้าสุดยอดเลยอ่ะ โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดา
ป้าสู้อยู่คนเดียว
โอ้ป้าสุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยเย็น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 
แปลกเนอะขาเราไม่หนาวเนอะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ลืมเอาถุงมือมาด้วย
โอ้หนาวที่มือ
เย็นมากๆครับ สุดยอด ของโลกนะ โคตรเย็นเลย สุดยอดจริงๆ
ลุงเหนื่อยลุงอ่ะ
โอ้โหป้าสุดยอดเลยป้า โอ้โหป้า ป้าสุดยอดมากเลยอะเชื่อเลยแข็งแรง
ดูดิดูดิ นี่แม่คะนิ้งแม่คะนิ้ง
หัวหน้าถ่ายวีดีโอคอล
แม่คะ
เก็บภาพเก็บภาพ
บอกเขา
นี่นี่แม่คะนิ้ง
แม่คะนิ้งค่ะ
โอ้โห
สวยงามมากค่ะ
อู้ เป็นน้ำแข็งเลยเนี่ย
เจอเธอ
อะไรแข็ง
เป็นน้ำแข็งเลยเนี่ย
นี่ไง ตรงใบไม้อะ
ไปไหม
เป็นน้ำแข็งเลย สู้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 
เปลี่ยนรองเท้าค่ะ
อ้าวเหรอ
เปลี่ยนเหรอ
ยายอยู่ไหนอะครับค่ะ
เอ้า
แม่เปลี่ยนทุกอันค่ะ
เลือกเลยครับเปียกหมด
เปลี่ยนหมดทุกอันค่ะ
สุดยอดเลย โอ้โหสุดขั้วของโลก
รอแป๊บค่ะ เด็กๆยังไม่พร้อมค่ะ
สะพานกระจกครับ โอ้ยสะพานกระจก สวยมาก
哦，我这早看不见了，我个面了，那没东西了就。
ลองเลื่อนนะครับลองเลื่อนนะครับ ลองเลื่อนนะครับ
走走走走走走。
ทางกระจกครับโอ้โห เย็นมาก เย็นมากเย็นมาก ลองเลื่อนนะครับทางกระจกนะครับ เลื่อนนะครับเลื่อนนะครับเข้าข้างในนะครับ ทางกระจกนะครับเข้ามาข้างในนะครับลองเลื่อนนะครับ ลองเลื่อนนะครับค่อยๆเดินนะครับ ขอข้างขวาเลยข้างขวา
那人这不走了，走嘛就走过去了哇。
走走走。
หนาวมาก เย็น เย็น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  ค่อยเดินนะครับตกเลื่อนนะครับ
ใช่พี่เจนเหรอ
โอ้กระจกลื่นมากเดินไม่ได้เลย
慢点啊，小心一点啊。
กระจกลื่นมากเดินไม่ได้เลย
เฮ้ยแล้วทำไมเขายังไม่เดินกระจกเลยอะ
โอ้ยสุด สุดสุดสุด สุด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 
还是你胆大。
เอาตัวเองไม่รอดเลย โอ้ยมันลื่นมันลื่น แค่นี้แหละแค่นี้แหละ ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินสู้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  โอ้ย โอ้โห ข้างล่าง ว้าว โอ้โหหนามากครับหนามาก ใช่ บรรยากาศ ยอดของโลก โอ้ย ภูเขาอยู่ข้างล่าง โอ้ย เดินบนภูเขาสูงสุดของโลก โอ้ย ปากสั่น โอ้โห เราอยู่สูงเท่าไหร่เนี่ย นะผู้พัน สูงเท่าไหร่เนี่ย อยู่บน สูงกว่า เทือกเขาอีกค่ะ
ถามใครก็ไม่ใครตอบ
โอ้โห
เพราะมันไม่รู้
สูงกว่าเทือกเขาอีกอ่ะ โอ้โห นี่ธรรมดา ประเทศจีนนี่สุดยอดมากเลยครับมหัศจรรย์มาก โอ้ย โอ้ยเริ่มหนาวแล้วฝนเริ่มมาแล้ว มาแล้ว สุดหนาวสุดๆ เต็มเลยเหรอ
เต็มดิ
โอ้นี่สุด สุดยอดเขาครับ
โอเคทุกท่านเดี๋ยวนี้นะครับผม
โอ้ยสุดยอด
นะครับผมลบอะไรครับถ่ายรูปเหรอ
โอ้
ตอนนี้นะเดี๋ยวลงบันไดเลื่อนเครื่องจะน็อกแล้ว
สุดยอด
บันไดเลื่อนครับบันไดเลื่อน7
เย็นมากๆ เย็นมากๆวิดีโอ ดูครับดูภูเขาข้างล่างโอ้โห สูงมาก เนี่ยถ่ายวีดีโออยู่ครับ ถ่ายวีดีโอ มันถ่ายรูปมองไม่เห็น มองไม่เห็นเลยครับ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ย เย็นมาก สุดเขาเลย สุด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  หนาวไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วหนาว วิโอวิโอ เราจะไปไหนกัน โอ้โห สุดๆ อ้าวให้ทั่วหน่อย
หนาวมาก
วิโอครับวิโอ โอ้ยไม่หนาวมากหนาวสุดๆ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 
ไหนอ่ะ
ตอนนี้มือไม่จับอะไรได้เลย
หนาวสุดๆครับ ไม่หนาวธรรมดา
เอาค่ะ
โอ้
เอาไหน
โห สวยมาก
ไม่กล้าหยิบอะไรขึ้นมาเลย ค่ะโอ้สวยมากค่ะ
เที่ยวหน่อยเที่ยวหน่อยครับเที่ยวหน่อย โอ้ยมือแข็ง วิโอมันเป็นภาพบรรยากาศ เป็นภาพบรรยากาศ
มันเป็นหลักฐานชัดเจนเกินไป
ใช่ เก็บภาพไว้เยอะ
ปากยังไม่ฉีกเลยได้อยู่
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย ไกลแล้วกัน
ผ่านแล้ว
โอ้ยหนาว ไปไหนกันอีกเลย เราไปไหนกันอีกเลย
ลงหลายชั้นลงไปข้างล่างมันขึ้นรถไงคะ
อ๋อเป็นลิฟต์ลง
รถบัส99
ถ้าเดินคงไม่ไหวนะ นี่ข้างล่างโอ้โห ข้างล่างข้างล่าง ข้างบน
เรารอดเรา
ประเทศจีนนี่มหัศจรรย์จริงไม่ธรรมดา บนภูเขานะพี่เนาะ ที่บนภูเขานะ ไม่ธรรมดา ก็เป็นชั่วอุ่น โอ้ มือแข็งไปหมด มือเท้ามือแข็งไปหมด <laughs> อ่าครับวิดีโอคอล เก็บเป็นหลักฐานวิดีโอ
มาจริง
เก็บเป็นหลักฐาน ส่งได้เพราะ3 นาทีส่งได้หมด ส่งไลน์ได้3 นาที ส่งไลน์ได้ครับแค่3 นาทีแล้วก็จุดจุดแล้วก็จุด ถ้าเราเกิน5 นาทีมันส่งไม่ได้ ครับ ทุก3 นาทีทุก3 นาที บรรยากาศ เย็นเย็น โอ้โหสุดแล้วครับสุดแล้วครับสุดแล้วครับ ยาวมากยาวมาก
12 ตอนนะครับ
ยาวมากโอ้โห
ทั้งหมด12ตอนนี้ตอนที่4ผมไม่รู้ตอนที่3
วิดีโอครับวิดีโอ
สนุกมากค่ะ
เก็บ
สวยมากเก็บทุกช็อต
เก็บทุกช็อตเลยอย่าให้พลาดต้องเรามาแล้วห้ามพลาดไม่ได้
ถ่ายให้ค่ะ เอาลงไปข้างล่าง
จะถ่ายให้
เอาหัวหน้ายินลงไปแล้วครับ โอ้โหนี่บรรยากาศสุดยอดครับ
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตรงจุดมันไฮไลท์
เหรอ โอ้ หนาว
ย้อนเมารถไหมครับพี่ ไม่เมา ไม่กลัว วิ่งดูเสาเหล็กนะ ระวังเสาเหล็ก ยังมีสอง อันนี้เป็นอันที่สี่ อันนี้ท่าอยู่ข้างล่าง
โอ้
ยืนบันไดก็ยืนจนเหนื่อย
สูง
เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่ประตูก่อนนะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไป ทางว่าลงมา
บรรยากาศชิวๆมากโหหนาวครับหนาว
เดี๋ยวจะได้รถคันเดียวกัน
อะไรนะครับ
เป็นรันดอมมาพี่มาฟัง
ประตูสวรรค์ครับประตูสวรรค์ประตูสวรรค์ วิดีโอครับอยู่ประตูสวรรค์ครับประตูสวรรค์ครับ
สูบบุหรี่กันค่ะอ้าวทางไหนคะ
เห็นแล้วถึงประตูสวรรค์แล้วค่ะ
เราขอเข้าด้วยประตูสวรรค์โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนคะ
ประตูสวรรค์ค่ะ
ถ่ายภาพเหนื่อย
ถ่ายภาพเหนื่อย
ไม่ใช่เหรอวิ่งมาเหนื่อย
บรรยากาศรอบ
รอบๆฝนตกด้วย หนาวด้วย
ๆสั่นเลย
มีควันด้วยนะคะ
สูบบุหรี่ค่ะ
บรรยากาศสุดยอด
แล้วบางคนขึ้นไปจะขึ้นไปเหรอ
โอ้โหไม่ไหว
ยังกับ ทำไมธรรมชาติทำให้กับจีน
ยอดเลย
ไม่ต้องเข้าคิวทางนู้น
โอ้มือชาแล้วไม่ไหวแล้ว